สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพรีวิว iPhone 13 นะคะ เป็นรุ่นธรรมดาเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาแกะกล่องเลยนะคะ ไปพร้อมๆกัน แต่จริงๆเราได้แกะกล่องเช็คเครื่องไปแล้วแหละที่ศูนย์นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ ที่เป็นแบบสลักตรงนี้นะคะ ไม่มีซีลพลาสติกแล้วเนาะ ก็จะเป็นบางๆแบบนี้ ตัวนี้เป็นสี Midnight นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแกะกันเลยค่ะ จะเป็นสีดำแบบ ออกกลมอะ บอกไม่ถูกค่ะ ออกสีน้ำเงินนะ ก็สวยมาก เป็นสีดำใหม่นะคะ ใน iPhone 13 ด้านข้างก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ ก็จะบอกว่า เปิดปิดเสียงลดเสียง เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม power นะคะ แล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่เนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก ที่ใส่ซิมอยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยข้างหลังนะคะ ที่ต่างจาก iPhone 12 ก็คือกล้องที่เป็นแนวทะแยงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไมค์แล้วก็แฟลช นั่นเองนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ Apple นะคะ จะเป็นกล้องแนวทะแยง แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ที่แบบ ใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเครื่องไว้ก่อน ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีสาย Type C to Lightning นะคะ ที่ให้มาตั้งแต่ iPhone 12 แล้วก็ iPhone 11 ที่เป็น New Box นะคะ แล้วก็มีคู่มือ เข็มจิ้มซิม สติกเกอร์นะคะ Design by Apple in California ได้ Apple มาแค่ลูกเดียว ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตัวเครื่องกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้างหน้าจะเห็นได้เลยว่า มีกล้องแล้วก็มีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ย่อลงนะคะ ย่อส่วนให้แคบลงจากพวก iPhone 11 iPhone 12 นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องเลยนะคะ เป็นรอยได้ง่าย เพราะมือเราเปื้อน Hello นะคะ เลือกภาษาไทย ภูมิภาคอะไรอะ เจอสักทีนะคะ ตั้งค่าด้วยตนเอง เดี๋ยวเราจะเชื่อม Wi-Fi ก่อนเนาะ อันนี้อะไรอีกอะ ใส่รหัสไปเลย เลือกที่จะเชื่อม Wi-Fi ก่อนนะคะ ถัดไป เดี๋ยวเราต้องใส่ซิมด้วย เดี๋ยวเราขอตั้งค่า Face ID แป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งรหัสผ่านกัน ไม่ช้าสิ เครื่องใหม่นั้นเนี่ย เราจะไม่ถ่ายโอนแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่า รถช้านิดนึง เดี๋ยวขอตัวไปตั้ง Apple ID ก่อนนะ ไว้เห็นหมดเลยอะ เหมือนไม่ได้ใช้นานมากเลยค่ะทุกคนแบบ ทำอะไรผิดๆถูกๆ ตอนนี้คือแบบตั้งค่ายากมาก อุ๊ย ฉันวางน้องแบบ เลอะเลยเห็นไหม เดี๋ยวรอก่อนนะคะ Apple ID เน็ตเราน่าจะช้าด้วย ได้แล้วนะคะ ไม่ค่อยรู้ว่า ได้สักทีเนาะ ปัดเพื่อเริ่มต้น โอ้ย สิ่งที่สังเกตเห็นใน iPhone 13 ก็คือ ติ่งที่เล็กลง แต่ก็แบบ ไม่ได้จะสังเกตเห็นชัดอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ยังดูใหญ่อยู่ดีอะ เมื่อเทียบกับ Android เนาะ เดี๋ยวเราจะไปโหลดแอปกันนะคะ มาดูกล้อง เลือกลักษณะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าฟังก์ชันใหม่ ใน iPhone 13 เลยก็คือ สไตล์ภาพถ่ายนะคะ อุ้ยโทนเย็นก็สวยนะ แต่เราขอดูเป็นมาตรฐานก่อน ภาพยนตร์ ก็โอเคนะ ขนาดตอนกลางคืนนะ ก็พอแก้ขัดได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะตัดขอบอะไรเนียนอะไรขนาดนั้น มุมกว้าง สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ ก็มาแกะกล่องให้ดู ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างจาก iPhone 12 ก็มีเซ็นเซอร์กล้องที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อยู่ในรูปแบบของแนวทะแยงนะคะ ส่วนตำแหน่งของปุ่มกดอะไรต่างๆ นี่ก็เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ใครที่จะใช้เคสของ iPhone 12 หรือว่าฟิล์มของ iPhone 12 คือใช้ไม่ได้เลยนะคะ ติ่งตรงนี้ก็เล็กลง แล้วก็ลึกลงมานะคะ ลำโพงก็จะขยับไปบนสุดเลยนะคะ หน่วยความจำเริ่มต้นของรุ่นนี้ก็จะเป็น 128 นะคะ ไม่มีอะไรให้ดู วันนี้ก็ให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าว่าหลังจากเราใช้งานจริง กล้องวิดีโอ รูปถ่ายเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างวิดีโอในโหมดภาพยนตร์นะคะใน iPhone 13 ก็ใช้ได้นะ ก็โอเคนะ อันนี้คือโหมดภาพยนตร์นะคะใน iPhone 13 ย้อนแสง ออกแดดน่ะก็จะสีแบบสวยเลยนะคะ ถ้าอยู่ในร่มก็จะเป็นโทนแบบซีดๆนิดนึง ร้อน วิดีโอสวยมาก วิดีโอแบบเทพมากๆนะคะ สวยจริงๆอ่ะ ดูสิ สวยและชัดมากๆเลย กันสั่นก็ดี อันนี้เป็นภาพถ่ายกล้องหน้านะคะ โหมด Portrait นะคะ จะเห็นได้ว่า skin tone ก็
Do you want to know?
ดูสมจริงมากๆนะคะ
Well, I've been thinking about
ก็ดูไม่ได้ fake มาก หน้าเราเป็นแต่งมาซีดๆ ก็จะเห็นแบบซีดๆอย่างนี้เลยนะคะ
you.
แต่ก็จะมีความแบบ bright ขึ้น ดูผิวดีขึ้นนะคะ
Sun is up, it's a beautiful day.
ความรู้สึกคือถ่ายมาปุ๊บคือรอด
My beginning will be as bright as the sun.
โหมด Portrait จากกล้องหลัง นะคะก็ตัดขอบได้ไม่ค่อยสวยงาม
Come, won't you come along?
เท่าไหร่นะคะแต่ก็
And it feels so right, it's like luck is raining on me.
พอดูได้นะคะ ใบไม้อะไรก็จะสีสดดีค่ะ
Go and follow your heart,
ส่วนภาพจากกล้อง หลังก็แน่นอนว่ายังไง
doesn't matter how far.
iPhone ก็คือ
There is so much love to give,
รอดคือสวยอยู่แล้วนะคะ ก็จะแอบว่ามีแสง
something's telling me this time.
ส่องมานิดหน่อยนะคะ
Baby, baby, now I know.
อันนี้เป็นภาพมุมปกตินะ คะใบไม้ท้องฟ้าก็สดมาก
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give,
ส่วนภาพมุมกว้างนี่ก็ทำได้กว้างแล้วก็สวย
something's telling me it's right.
มากๆเลยนะคะ ภาพถ่ายมุมปกติ
When you came to me, oh, I knew
ก็แบบ สีแบบ
it's you, yeah.
สมจริงอะสี ตรงปก
Boy, the one to show me now and forever.
มากนะคะ
No, you never be alone again.
ใบไม้ก็สดเป็นสดเลยนะคะ
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy.
เป็น แบบ
The one to show me if we're together.
กล้อง ที่ดีขึ้นมากๆนะคะแต่ก็ไม่ได้ว่า
It no matter if it rains all day, oh yeah, all day.
ว้าวจนเปลี่ยน อะไรขนาดนั้นนะ คะเราต้องหาแสงหาอะไรอีก ที วันนี้ก็ลาไปแล้ว
As long as you're in my arms, boy.
นะคะ บ๊ายบาย